ราคาเบาแต่ฟังก์ชันจัดหนักความปลอดภัยจัดมาให้เต็มแล้วกับ Toyota YARIS คันนี้โฉม Minor Change ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 ไม่แค่ 20,000 รายละเอียดและความสวยงามของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขา 2 ค่ะ เสรีไทย 95 ติดหน้าถนนใหญ่เลย หาไม่ยากแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะแอนนะคะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เป็นโฉมใหม่ Minor Change โฉม Hammerhead ด้วยค่ะพี่ๆค่ะที่หลายๆ คนต้องการนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยกับสีเทาแลมโบสวยๆคันนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วยจะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆค่ะเอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวแอนพามาดูตัวอย่างของรถเลยแล้วกันค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะได้เป็นสีเทาแลมโบแบบรอบคันเลยค่ะ ตัวรถสีเทาแลมโบนะคะไม่มีคราบไม่มีริ้วรอย แทบจะไม่มีขนแมวเลยค่ะพี่ๆขาต้องบอกก่อนเลยว่าเลขไมล์ใช้งานคันนี้แค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ กับ Toyota YARIS 1.2 Smart ด้วยคันนี้เป็นตัวกลางด้วยนะคะออปชันเนี่ยจัดมาให้เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายแค่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะคันนี้ได้เป็นสีเทาแลมโบรอบคันเลยนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยไฟ daytime ติดอัตโนมัติมีมาให้ครบค่ะ พร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าของตัวรถคันนี้ได้เป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบมาพร้อมโลโก้รถสีโครเมียมสวยๆเลยนะคะคันนี้เหลี่ยมสันคมด้านข้างเนี่ยแทบไม่มีรอยบุบลักยิ้มให้เห็นเลยค่ะพี่ๆคะเนี่ยอาจจะมีคราบริ้วรอยความสกปรกบ้างตรงนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวแอนดูแลจัดการให้ค่ะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวล้อกันต่อเลยนะคะล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กค่ะ two-tone นะคะ เป็นลายไฟด้วยลวดลายใหม่ ดีไซน์ใหม่ต่างจากโฉมเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะนะคะมาพร้อมลายแม็กล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ ยางปี 2023 ได้เป็นยางดันลอปด้วยคันนี้ เดี๋ยวพาดูโช้คนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดูซุ้มโช้คนิดนึงค่ะนะคะคันนี้เป็นรถปี 2023 ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ในการใช้งานของรถคันนี้ค่อนข้างครบครันเลยนะคะแทบจะไม่มีตรงไหนชำรุดสูญหายเลยค่ะพี่ๆค่ะทุกอย่างสวยครบรอบคันเลยนะคะ หูกระจกมองข้างของเขาได้เป็นสีดำค่ะนะคะแล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยเลย สีดำตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบช่างลงตัวอะไรขนาดนี้ค่ะพี่ๆมาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะคันนี้ครบทั้ง4ด้านเลย สวยลงตัวนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้ไม่เป็นรองป้ายแดงเลยต้องบอกก่อนนะคะ ด้วยความที่เลขไมล์ก็น้อยนะคะ ราคาก็ดีมากๆแล้วที่สำคัญผ่อนแค่ 8,300 บาทเท่านั้นค่ะนะคะกระจกเดิมคันนี้โตโยต้าทุกบานเลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะพี่ขานะคะสวยครบแบบรอบคัน ด้านมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบลงตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันค่ะ นะเดี๋ยวเราดูกันที่โครงสร้างก่อนเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวพาดูกันที่โครงสร้างหลักเลยค่ะพี่ๆขานะคะดูได้เลยว่าน็อตทุกตัวไม่มีรอยงัดแงะขันไขไม่มีแกะขยับเลยค่ะนะคะเหลี่ยมคมสันน็อตเนี่ยอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆคันนี้สวยและที่สำคัญนะคะเรามีบริการตรวจรถให้ด้วย274 รายการนะคะดูที่เสาบีนะคะเสาบีต่างๆพี่ๆเห็นได้เลยนี่ สครับเพจนะคะปีผลิตรุ่นรถนะคะอยู่ตรงนี้ครบทุกจุดเลยค่ะนะคะน็อตทุกตัวไม่มีแกะขยับสวยมั่นใจได้เลยเดี๋ยวดูที่แผงประตูนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูแผงประตูคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลยตรงนี้บุด้วยหนังนะคะแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวเห็นได้เลยว่าลงตัวมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำนะคะสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะสวยทุกจุดเลยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึงค่ะ ด้านข้างนะคะยางต่างๆนะไม่มีคราบแตกเลยพี่จ๋านะคะเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบทุกจุดปั๊มเดิมโรงงานรับประกันได้เลยค่ะว่ารถคันนี้สวยครบทุกจุดจริงๆใครชอบถูกใจและหาสีนี้อยู่นะคะต้องบอกเลยว่าสีนี้หายากด้วยนะคะใครชอบรีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะอ่ะมา เดี๋ยวเราดูน็อตนะคะที่ ด้านหลังนิดหนึ่งนะคะสำหรับด้านหลังค่ะพี่ๆขานะคะน็อตก็ไม่มีแกะขยับอีกเช่นเคยค่ะจริงๆอยากให้พี่ๆพาช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะว่ารถของเรานะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนและที่สำคัญลงเป็นลายลักษณ์อักษรหลังสัญญาซื้อขายให้เรียบร้อยสบายใจได้เลยค่ะว่าซื้อรถมือสองกับเพชรยนต์เนี่ยพี่ๆขับรถใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะมาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะดีไซน์นะคะดีไซน์ไฟก็ยังคงเป็น รูปแบบของปี 2022 อยู่นะคะพี่ๆขานะคะแต่ก็สวยโฉบเฉี่ยวเหมือนกันค่ะสำหรับดีไซน์ไฟรุ่นนี้เนาะนะคะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะความปลอดภัยนะสำหรับน้องๆหนูๆที่หารถใหม่นะพี่จ๋านะเพิ่งมีรถคันแรกนะคะแนะนำเลยนะคะกล้องถอยก็มีให้เรียบร้อยด้านล่างนะคะไฟทับทิมต่างๆก็ใช้งานครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขานะคะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หรือสเกิร์ตนะคะคันนี้จัดมาให้เต็มแล้วลงตัวเลยและที่สำคัญคลิปฉลาม shark fin ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสวยลงตัวเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวเราดูโครงสร้างกันเลย นะคะดูด้านในเลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยการซื้อรถมือสองนะพี่ขาอยากให้ดูโครงสร้างรถเป็นหลักเลยนะนี่ดูได้เลยว่าน็อตทุกตัวค่ะเม็ดอาร์ทุกจุดพี่ๆดูได้เลยแทบไม่มีนี่เดิมแท้หมดเลยนะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยทำที่ไหนก็ไม่ได้นะพี่จ๋านะคะทุกอย่างเนี่ยสวยครบไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะโรงงานโตโยต้าเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆขานะคะสวยครบมั่นใจได้เลยใครหารถมือสองคุณภาพเนี่ยเกินร้อยแน่นอนค่ะนะคะซีลยางร่องน้ำต่างๆเดิมแท้ทุกจุดค่ะพี่ๆน็อตเนี่ย คมๆเลยนะคะ จับแทบไม่ได้เลยอาจจะบาดมือได้ค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยคันนี้สวยจริงสวยจังค่ะ ใครหาอยู่ถาดด้านท้ายก็มีมาให้ครบเรียบร้อยนี่ค่ะ อุปกรณ์เนี่ยถือว่าโรงงานเขาจัดมาให้เต็มแล้วสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึง ด้านในสำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะพี่ๆนะคะ ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลย หมายถึงว่าคันนี้ยังไม่ได้มีการใช้งานของอุปกรณ์ฉุกเฉินเลยนะคะพี่ๆขานะคะนี่ ซีลทางมะพร้าวพี่ๆดูได้เลยนะคะ การซื้อรถมือสองเนาะอาจจะต้องเช็คนิดนึงนี่ดูได้เลยนะคะ ของเราให้ดูกันแบบเรียวๆเลยค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเรานะคะ บริการไม่ว่าจะเป็นหลังการขายนะคะ หรือก่อนการขายนะคะ เราบริการพี่ๆอย่างประทับใจแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ฝั่งนี้นิดนึงนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวเราฝั่งนี้เดี๋ยวเรา pan ให้ลูกค้าดูห้องผู้โดยสารก่อนก็ได้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆขา legroom ต่างๆ ค่อนข้างกว้างเลยคันนี้นะคะ โดยสารได้เลย 5 ท่านนะ แต่ถ้าพี่ๆอยากได้สะดวกสบายนิดนึงก็ 4 ท่านกำลังดีค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตึงๆเลย แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวสวยๆเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็พรมนะคะได้เป็นพรม YARIS นะคะ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับพรมที่จะได้มาจากโรงงานแท้นะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยค่ะนะโครงสร้างของตัวรถนะคะที่เสา B ค่ะพี่ๆขาดูได้เลยฝั่งทางด้านขวาเนาะนะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆเลยค่ะ เหลี่ยมน็อตทุกตัวเนี่ยอยู่ครบทุกจุดคมๆเลยนะคะอยากให้พี่มาสัมผัสเองเลยนะ สวยขนาดไหนนะพี่จ๋านะคะนี่คิ้วกันศาสตร์ก็สวยครบทุกด้านเลยค่ะนะคะมาแล้วที่สำคัญได้เป็นกุญแจแบบนี้ กุญแจแบบรีโมท smart keyless ด้วยนะคะ แค่กดปุ่มนะพี่จ๋าดูได้เลย นะคะ นี่เป็นล็อกนะ นี่เปิดแล้วค่ะ แค่พกกุญแจไว้กดปุ่มนะคะ ก็สามารถเข้ารถได้อัตโนมัติเลยนะคะ สวยค่ะพี่คันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อน อ่ะดูที่โครงสร้างเลยค่ะพี่ขานะคะเสา A นะคะโครงสร้างหลักของตัวรถค่ะนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดนะคะคันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่จ๋าเนี่ยคันนี้ใหม่มากนะ ไม่เป็นน้องป้ายแดงแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูที่เสา B ก็ได้ค่ะ ต่อที่เสา B เลยนะคะ พี่ดูได้เลยสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆดูได้เลยนะน็อตทุกตัวนี่ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างๆนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สวยเป๊ะแบบลงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวแอนขอพาดูที่ฝาประตูนิดนึงนะคะอ่ะฝาประตูนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้เป็นหูกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านมือจับนี่ตกแต่งด้วยสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ล็อกประตูล็อกกระจกใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ปุ่มตรงกลางตรงนี้เป็นปรับระดับหูกระจกมองข้างนะคะ ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเตี้ยหรือสูงนะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวแอนขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูนะคะ แอนสูง 158 ค่ะพี่ๆขาการใช้งานรถคันนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆเลยนะ ไม่ได้แบบว่าใหญ่เกินหรือเล็กเกินไปเลยค่ะ รู้สึกว่านั่งแล้วสบายสบายตัวแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยถือว่าสบายตามากๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเตี้ยไปนะคะ ก็สามารถนี่ เห็นไหมพี่ๆจ๋านะคะ โยกขึ้นมาได้เลยนะคะ รู้สึกว่าชิดด้านหน้าไปก็ถอยหลังได้เลยนะคะ ยังเป็นระบบแบบ manual อยู่นะนะคะ ก็สมราคาแหละพี่ๆจ๋านะคะมาเดี๋ยวดูกันเลยนะนี่ปุ่ม Engine Start มีมาให้แล้วนะในตัว Smart นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต Start ให้ดูเลย คือเสียงเครื่องแบบเงียบๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเบาเสียงไว้ก่อน <laughs> พอทุกทีชอบเปิดมาแล้วจะมีเสียงนะคะอ่ะมา ดูได้เลยค่ะพี่ขานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะพวงมาลัยก่อนเลยแล้วกันเนาะพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแอร์แบ็ก7ใบนะพี่จ๋านะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ที่เสาด้านข้างนะคะ คันนี้ก็คือมีมาให้ครบแล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายเบาเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็โหมดตรงนี้จะเป็นโหมดเลือกวิทยุนะ ผ่านหน้าจอ นี่เห็นไหม AM FM สามารถกดได้เลยนะคะ แต่แอนไม่ขอกดนะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเผื่อมีเสียงเพลงขึ้นมาเนาะ อ่ะนะคะ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนี่ลดเสียงเห็นไหมพี่ๆเห็นได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงค่ะคุณนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 22,870 กิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ รถปี 2023 พี่ๆจ๋าโฉม Minor Change Hammerhead แล้วเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะ สวยครบแบบลงตัวเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมาด้วยนะคะ ใครชอบสปอร์ตสปอร์ตหรูๆเนี่ย จัดคันนี้ไปได้เลยจ้ะนะคะอ่ะมากันต่อนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่หน้าจอด้านกลางเลยเนาะหน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบ touch screen นะพี่นะขออนุญาตนะคะ กดไปกดมาก็จะหาที่กลับไม่เจอนี่พี่ๆดูได้เลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ได้หมดเลยพี่ๆนะคะ นี่เห็นไหม Apple CarPlay นะ ก็จะเลื่อนเลื่อนไปนะคะ ใช้งานได้เลยลองเล่นได้นะพี่จ๋านะคะ เพราะว่าการใช้งานต่างๆ เป็นภาษาไทยค่อนข้างใช้งานง่ายด้วยนะคะ Apple CarPlay Android Auto AM FM Bluetooth USB สามารถใช้งานเครื่องนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันเลยแอร์นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้ตัวเลขแบบดิจิตอลค่ะนะคะฝั่งทางนี้จะเป็นพัดลมนะนี่พี่ๆดูได้เลย มีสัญลักษณ์พัดลมตรงนี้เป็นพัดลมนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น อุณหภูมิแอร์นะ เห็นไหม นะคะกดได้เลยจ้ะชอบหนาวชอบร้อนนะคะขนาดไหนกดไปได้เลยคุณพี่จ๋านะคะแล้วก็ด้านล่างค่ะเถิบลงมาเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะข้างๆเกียร์เนี่ยมีที่วางแก้วให้2จุดนะคะน่ารักแบบลงตัวทีเดียวเชียวนะคะสำหรับคันนี้เบรกมือค่ะเป็นเบรกมือแบบ manual นะคะมีเท้าแขนให้เล็กน้อยแล้วที่สำคัญตรงนี้นี่มีชาร์จแบตด้วยแบบเขาเรียก เสียบบุหรี่เนาะตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูด้านบนนิดหนึ่งนะคะด้านบนค่ะพี่ๆขานะคะค่อนข้างครบเลยนี่ ม่านต่างๆนะคะเป็นทั้งแต่งหน้าได้บังแดดได้หมดเลยค่ะไฟทุกดวงใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะคันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างถือว่าสวยครบพร้อมใช้สุดๆเลยรอแค่เจ้าของเท่านั้นเองค่ะพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวไปดูว่าเจ้า Toyota Yaris นะคะคันนี้โฉมใหม่แล้วนะคะจะได้เป็นเครื่องรุ่นไหนของ Toyota เขานะคะก็ยังคงเป็นเครื่องรุ่นเดิมรุ่นประหยัดรุ่นยอดฮิตของ Toyota เขาเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะโดยรวมเนี่ยพี่ๆดูได้เลยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะหม้อน้ำต่างๆเนี่ยสภาพถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะคันนี้นะถ้าไม่บอกว่าเป็นปี 23 เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นปี 24 เพราะว่าใหม่มากนะคะใหม่มากๆจริงพี่ๆจ๋าแบตเตอรี่ไม่ต้องกังวลนะแอนดูแลจัดการเปลี่ยนให้ค่ะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ VVTi นะคะตัวประหยัดของ Toyota เขาเลยนะเครื่องรุ่นนี้ประหยัดไม่พอถึกทนนะคะแล้วก็ใช้งานกันได้เป็นล้านโลเลยพี่ๆนะคะแต่ว่าพี่ๆก็ต้อง service น้องด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ โครงสร้างตัวรถกันเลยนะโครงสร้างตัวรถต่างๆนะคะพี่ๆดูได้เลยเม็ดอาร์ตน็อตต่างๆนะเดี๋ยวเราไล่มาจากทางนี้เลยนะคะเม็ดอาร์ตน็อตต่างๆพี่ๆดูได้เลยนะฐานโคมไฟต่างๆไม่มีแกะเลยค่ะนะคะโครงสร้างคานตัวรถเนี่ยด้านข้างนะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆออกมาจากโรงงานแบบไหนคลอดมาแบบไหนนะคะมาแบบนั้นเลยพี่ๆจ๋านะคะสวยครบทุกจุดเลยค่ะไม่มีรอยงัดแงะเลยนะนี่สวยๆเลย ขึ้นมาเลยค่ะที่ฝาประตูได้เลยนะพี่ๆดูได้เลยเม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะรูกลมคมชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวใดๆเลยนะเดิมแท้นี่มาจิกๆได้เลยพี่จ๋านะคะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยคันนี้นี่แผงกันร้อนต่างๆก็อยู่ครบนี่พี่ๆดูได้เลยนะคะโตโยต้ายังอยู่เลยค่ะพี่ๆนะคะสวยครบนะคะเป๊ะทุกจุดขนาดนี้เลยใครชอบถูกใจคันนี้นะแล้วที่สำคัญได้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะคันนี้นะคะประหยัดอัตราสิ้นเปลืองนะพี่จ๋า 89 กิโลลิตรแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกลๆเนาะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับหลายๆท่านเลยนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวเล็กนะคะก็สามารถไปได้เลย 4-5 ท่านนะคะจริงๆตอนนี้ 5 ท่านก็ถือว่าครอบครัวก็ใหญ่อยู่นะลูกค้าจ๋าเนี่ยถ้าชอบถูกใจเนี่ยรีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,300 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะคันนี้เป็น Toyota YARIS 1.2 Smart เป็นตัวรองท็อปปี 2023 เลขไมล์ใช้งานแค่ 22,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆนะถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยแล้วคันนี้ขายอยู่ที่ 489,000 เท่านั้นใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะแล้วสีพิเศษด้วยเทาแลมโบค่ะนานๆจะมีเข้ามาทีนะคะใครชอบรีบเข้ามาเลยนะคะเสรีไทย 95 สาขาที่ 2 ติดหน้าถนนใหญ่หรือสะดวกไปที่สาขาที่ 1 ก็ได้ค่ะเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะอย่าลืมเข้ามาต้องแจ้งติดต่อเซลแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนแล้วก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ